สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อเนื้อหาที่น่าสนใจมาก ๆ จากจิมโรนนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยแหละ แต่ประเด็นที่ผมว่ามันท้าทายดี คือเขาเชื่อมโยงเรื่องเนี้ยการเติบโตข้างในเราเนี่ยกับคุณค่าทางเศรษฐกิจแบบตรงๆเลย ผ่านแนวคิดหลักที่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวคุณจะเปลี่ยน อืม คือไม่ใช่ไปแก้ข้างนอก แต่แก้ที่ตัวเราเองก่อน
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่แบบน่าคิดตามมากเลยนะคะว่า เอ๊ะ การพัฒนาสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำอย่างทัศนคติหรือว่าทักษะเนี่ย มันไปสะท้อนเป็นมูลค่าที่เอ่อตลาดหรือว่าโลกภายนอกเนี่ยเขาจับต้องได้แล้วก็ให้ราคาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะที่เราจะมาลองคุยกันลองสำรวจกันจากเนื้อหาที่ได้มาวันนี้ค่ะ
ครับผม จุดเริ่มต้นที่จิมโรนเขาเน้นมาก ๆ เลยคือ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันต้องเริ่มจากข้างในเราก่อน ประโยคคลาสสิกที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน อย่าหวังให้มันง่ายขึ้น จงหวังให้คุณเก่งขึ้นเอ่ออย่าหวังปัญหาน้อยลง แต่จงหวังทักษะมากขึ้น คือฟังแล้วมันมันเหมือนท้าทายความคิดเดิมๆเราเลยเนาะที่แบบชอบมองหาทางลัด หรือรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นเอง
จริงค่ะ มันคือการแบบพลิกเลย พลิกจุดโฟกัสจากปัจจัยข้างนอกที่เราแบบคุมไม่ค่อยได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ มาสู่ปัจจัยภายในคือตัวเราเองล้วนๆเลย ทั้งทักษะ ความรู้ ปรัชญา หรือแม้แต่ทัศนคติ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราลงมือทำงานกับมันได้จริง ๆ แต่ที่สำคัญนะคะ คือเขาไม่ได้หมายถึงแค่คิดบวกสวยๆอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงการสร้างทักษะจริง ๆ ที่จับต้องได้ด้วย
อือฮึแล้วพอเราเริ่มทำงานกับตัวเองปุ๊บเนี่ย ประเด็นที่ผมว่ามันพลิกมุมมองมาก ๆ เลยคือเรื่องคุณค่ากับเวลา โรนบอกว่าตลาดเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินให้เราตามชั่วโมงที่เราทำนะ แต่จ่ายตามคุณค่าที่เราสร้างขึ้น
อืม
ในชั่วโมงนั้นๆ ตอนแรกผมฟังก็แบบ เอ๊ะ จริงเหรอ แต่พอคิดตามตัวอย่างที่เขาไว้มาว่าแบบเออ ถ้าได้เงินเพราะเวลาจริง อยู่บ้านเฉยๆก็น่าจะได้ตังค์สิ เออ มันก็เออ ชัดเจนขึ้นมาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วตรงเนี้ยแหละที่มันนำไปสู่คำถามที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะ ว่า เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่เราจะเพิ่มคุณค่าของตัวเองเป็นสองเท่า แล้วก็ทำเงินได้สองเท่า โดยใช้เวลาเท่าเดิม
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งโรนตอบชัดเลยว่าแน่นอนทำได้สิ ซึ่งการจะเพิ่มคุณค่าได้เนี่ย เอามันก็ต้องกลับไปที่เดิม คือการพัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะความสามารถที่จะไปสร้างประโยชน์ให้กับตลาดหรือความเป็นจริงทางเศรษฐกิจนั่นแหละค่ะ
พอพูดถึงตลาดนี่มันก็โยงไปภาพเปรียบเทียบเรื่องบันไดที่โรนเขาชอบใช้เลยนะครับ เขาบอกว่าค่าตอบแทนในตลาดเนี่ยมันเหมือนขั้นบันไดเลย มีตั้งแต่แบบขั้นล่างสุดอาจจะแบบเอ่อรายได้ไม่มาก ไปจนถึงขั้นสูงลิ่วอย่าง ซี อี โอ Disney อะไรแบบนั้นที่ค่าตอบแทนมหาศาล ซึ่งความต่างตรงเนี้ยแหละ มันมาจากคุณค่าที่ตลาดมองเห็น แล้วก็ตีราคาให้ ใครมีคุณค่าในตลาดสูงก็อยู่ขั้นสูง ใครมีคุณค่าน้อยก็อยู่ขั้นล่างๆ แต่เขาเน้นนะว่านี่คือกลไกความเป็นจริงของตลาด ไม่ใช่คุณค่าความเป็นมนุษย์นะ อันนี้คนละเรื่องกัน
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะว่า นี่คือคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจที่ตลาดเขามองเห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะไปเรียกร้องให้คนอื่นบอกว่าเพิ่มค่าจ้างให้เราสิ โรนเขาเสนอว่าเราควรจะโฟกัสที่การเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง เพื่อปีนบันไดขั้นนั้นๆ ขึ้นไปเองมากกว่า ซึ่งคุณค่าที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ทักษะยากๆ อย่างเดียวนะคะ บางทีแค่ทัศนคติที่ดีขึ้น ก็เพิ่มคุณค่าได้แล้ว อย่างที่เขาเล่าติดตลกเรื่องแบบผิวปากตอนขนขยะที่แมคโดนัลล์อะไรนั่นแหละ
ครับ
มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ ทัศนคติบวก ซึ่งตลาดก็ให้ค่าเหมือนกัน
แล้วเคล็ดลับล่ะครับ ในการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองแบบก้าวกระโดดเลยเนี่ย โรนเขามีบอกไว้ไหม เขาบอกว่าเขาได้รับความลับสำคัญมาเลยนะ คือเรียนรู้ที่จะทำงานกับตัวเองให้หนักกว่าที่คุณทำงานประจำโอ้โห อันนี้ฟังแล้วแบบจุกนิดๆนะ แรง เขาอธิบายต่อว่าทำงานประจำหนักๆเนี่ย มันอาจจะแค่ทำให้เราพออยู่ได้ พอเลี้ยงชีพไปวันๆ แต่การทำงานกับตัวเองอย่างหนักต่างหาก ที่จะทำให้เราสร้างฐานะได้จริง ๆ
อือฮึซึ่งคำว่าทำงานกับตัวเองในที่นี้เนี่ยมันก็คือการลงทุนลงแรงไปกับการพัฒนาทักษะต่างๆ ใช่ไหมคะ การฝึกฝนความคิด ปรับปรุงการสื่อสาร การอ่านหนังสือ เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ไม่หยุด ทั้งหมดนี้แหละคือการสร้างสินทรัพย์ที่แบบทรงพลังที่สุด นั่นก็คือตัวเราที่เก่งขึ้น ดีขึ้น อย่างเรื่องส่วนตัวของโรนเองที่เขาเล่าว่าเคยทำงานหนักมากแต่ก็ยังถังแตก เพราะมัวแต่ทำงานหนักที่งานไงคะไม่ใช่ที่ตัวเอง แต่พอเขาเปลี่ยนมาทำงานหนักกับตัวเองปุ๊บเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปจนแบบดึงดูดโอกาสใหญ่ ๆ เข้ามาได้เองเลย
โห ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วเนี่ย หัวใจสำคัญจากแนวคิดของจิมโรนที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการทำงานกับปัจจัยภายในตัวเราเนี่ย ทั้งทักษะ ทั้งทัศนคติ ปรัชญาชีวิตต่างๆ นี่แหละคือกุญแจสำคัญเลย สู่การเพิ่มคุณค่าที่ตลาดมองเห็น และมันก็จะนำไปสู่ความสำเร็จทางเศรษฐกิจได้ในที่สุด มันเหมือนการเปลี่ยนเกมเลยนะ จากที่รอปัจจัยภายนอก มาเป็นการสร้างจากข้างในเราเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งนะ ที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อได้ค่ะ คือถึงแม้เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มันจะเน้นเรื่องคุณค่าทางเศรษฐกิจเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ตัวโรนเองเนี่ยเขาก็เคยพูดไว้นะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้คุณค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นแค่คุณค่าระดับน้อยที่สุด ที่เราจะได้รับจากการพัฒนาตัวเองด้วยซ้ำอืมถ้าเราเอาหลักการทำงานกับตัวเองให้หนักกว่างานประจำไปใช้แบบเต็มที่จริง ๆ เนี่ย ลองนึกภาพตามดูสิคะว่า ชีวิตในมิติอื่น ๆ ของเรา นอกเหนือจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงเติบโตแล้วก็งอกเงยไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง น่าคิดนะคะ